สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้เป็นวัดนักบุญยอเซฟนะครับทุกคน เป็นโบสถ์คริสต์ครับซึ่งอยู่ที่แม่น้ำอยุธยานะครับก็บริเวณตรงนี้ก็จะอยู่เส้น ที่เป็นเส้นโรงพยาบาลของพระนครศรีอยุธยาครับก็ตรงมาเลยครับก็จะมีร้านอาหารนะครับทุกคนและคราวนี้ก็มานั่งนะครับริมฝั่งแม่น้ำครับทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับก็จะมีเรือขนส่งนะครับ แล่นเต็มไปหมดแล้วครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นวัดนักบุญยอเซฟนะครับทุกคน ก็จะมีคนนะครับมาตกปลาครับทุกคนแล้วก็มาเดินวิ่งครับก็จะมีลานนะครับยาวให้เราเดินวิ่งนะครับแล้วก็ข้างในนั้นก็จะเป็นโบสถ์คริสต์นะครับทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูครับนี่ครับ ผมเคยเข้าไปแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นศิลปะโบสถ์คริสต์เลยครับสวยๆเลยครับทุกคนตอนนี้ก็จะมีเสียงเพลงนะครับเป็นแบบงานคริสต์มาสครับทุกคน มีต้นคริสต์มาสนะครับอยู่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นเทศกาลของ ชาวคริสต์นะครับทุกคน เมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนน้ำท่วมครับผมเนี่ยยังมีรอยน้ำท่วมอยู่นะครับเกือบถึง ข้างบนเลยครับทุกคน นี่ครับตอนนี้นะครับอากาศยามเย็นครับนี่ พระอาทิตย์ครับโอ้โฮ สวยจัดครับทุกคน ตอนนี้นะครับได้ยินเสียงเรือครับทุกคนเดี๋ยว เรือกำลังแล่นมาครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูวิวนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกคน เป็นโบสถ์คริสต์นะครับก็สีเหลืองๆนะครับแล้วก็ จะมีการทำพิธีด้วยครับจะเป็นงานแต่งนะครับเคยเข้าไปนะครับครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนานมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ได้ยินเสียงเรือครับกำลังแล่นมาครับผมนี่มีคนมาตกปลาด้วย ตกปลานะครับ สวยมากเลยครับยามเย็นครับทุกคน ดูพระอาทิตย์สิครับอัสดงสวยมากครับสวยจัดครับสวยจัด นี่ครับเรือกำลังแล่นครับทุกคน โอ้โฮเฮ้ยเห็นกันในหนังสปีดโบ๊ตเปล่าครับเนี่ย <chuckles> นี่ครับนี่ครับโอ้ เนี่ยครับได้ฟีลบรรยากาศเลยครับผม อ้าวมีเรืออีกลำหนึ่งด้วยครับ สวนกันครับ นี่อย่างเท่อย่างเฟี้ยวครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากที่ท่องเที่ยวของอยุธยานะครับ วัดนักบุญยอเซฟนะครับเป็นโบสถ์คริสต์ครับทุกคน ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะครับหรืออาจจะวนเข้าไปข้างในก็จะอยู่ บริเวณวัดพุทไธศวรรย์นะครับข้ามไปอีกฝั่งนะครับก็ไปถ่ายรูปข้างในนะครับก็ได้บรรยากาศชิลๆชิคๆครับ มินิมอลไปอีกแบบครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคน